นี่ครับพี่น้องบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ วงใหญ่ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับตอนนี้ครับเตรียมความพร้อมของทีมแดนเซอร์นะครับเนาะ อันนี้ทีมดนตรีครับกำลังให้อาหารอยู่ครับตอนนี้
มันจะเสียผม
กำลังกินเงี้ยอยู่ครับโอ้กินข้าวอันนี้มือกลองครับรู้สึกว่าจะข่าวเป็นพิเศษ อย่างซ่อนนะครับเนาะ
เพราะว่าอาจารย์กินข้าวเลยเพราะว่ามันต้องซ้อมไง
อ๋อ
เดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อน
หัวหน้าทีมบอกว่ายังไม่ต้องรีบก็ได้เหมือนกันครับ
ผมขอแก้เพลงจากหอดมือนะครับ
อันนี้มือกีตาร์อันนี้มือวลังครับนี่กินเขาอยู่นี่
มือป่ะครับนั่น
ไหนครับ
มือแน่ใจว่ามือได้นั่น
บ่ครับขาหนาครับขาหนา
โอ้โหคืออยู่ดอกสั่นๆป๊อป
สวัสดีกันนะลูกสวัสดีสวัสดี
บ่เป็นหมาหมด เอาที่นี่ที่ไหนครับยายครับ
ฮัลโหลที่นี่โทรไปที่ไหนโทรมาคะ
ยายมันบอกยาย
ยายยายยายเอายาย
ยาย
ยายแล้วนะ
เอายายเอาแล้วด้วยครับกับข้าวแซ่บครับขอบคุณนะ
ไม่ต้องยายเขา
บ้านสวนซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับกับข้าวอร่อยมากนะครับมีส้มตำนะครับ จำฮอดถวยโฟ้มครับย่ายจุ่มครับนี่ครับสุดยอดสุดยอด
เอาแม่มันซื้อสมบ่
แม่น
มันคือว่าสมต
โอ้ แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บทุกคนครับโอ้ อันนี้ บรรยากาศการซ้อมนะครับเนาะ ทีมที่บ้านสวนซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับโอ้บ่มีฝนด้วยครับพี่น้องนี่ บ่มีฝนบ่มีฝน ครับ ฝั่งนี้เป็นทีมแดนเซอร์ของเรานะครับกำลังเตรียมพร้อมๆนะครับ <laughs> นี่ที่อาจารย์เครื่องเป่านะครับเนาะ นี่คือ ที่นักดนตรีอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ทีมดนตรีอยู่ไม่มีฝนแน่นอนนะครับโอเค ยอดครับสุดยอดครับนี่ครับบรรยากาศการซ้อมนะครับเนาะพี่น้องครับ บรรยากาศการซ้อม
ไปส่องพี่น้องครับ
โอเคครับก็เตรียมซ้อมครับพี่น้องครับ
สุดยอดสุดยอดครับฝากดันดันดัน
บรรยากาศการซ้อมนะพี่น้องเนาะนี่ครับกำลังเริ่มแล้วครับนี่มือกลองครับอาจารย์ซ่อน มือกีตาร์นะครับ นี่มือกีตาร์สองอาจารย์แทนนะครับโอ้ฝั่งเครื่องเป่าของเรานะครับ ฝั่งเครื่องเป่าของเรานะครับเนาะทีมโอ้คุณครับ กำลังเตรียมซ้อมครับซ้อม
ำยิงแค่ในกองไม่ได้ยินอุ้ยวาย
เนื้อกวางครับโอ้ พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
อีกรอบครับ ลมเส้นทางสายลำหากมีหมอแคนและแฟนหมอลำอยู่ประจำ เด้อในความหา และเสียง ลำเพลิน จากวงเกินร้อย แฟนยังอยู่รอคอยบ่รอเจ้าอย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้าเบื่อ และหากพื้นที่ยังมีเหลือ ขอไปยืนเด้อแน่ไว้ในใจ เจ้า อย่าปล่อยวางเด้อเป็นเด้อ หากมันเสมอขอเพียงมีแรง
มันบาปมันบาป ไปเล่นคนพระของกันเอามาขึ้นนะครับ ไม่ได้กินผมเองเบิ่งกันเด้อ แล้วเราก็ซื้อเรา ครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเอาวัด500แบ่ง แบ่ง แบ่ง วัดครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วเราก็ซื้อเราครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเขาวัด500แบ่งครึ่ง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 วัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วเราก็ซื้อเราครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเขาวัด500สร้างโบสถ์กับพ่อแล้วจักเทียสร้างหอระฆังกับพ่อแล้วจักเทีย ที่มาสร้าง4 ปีเห็นแต่เสาปีนี่สิเขาวัดเทละ50 บาท50 ล้าน มันสิแล้วจังไดล่ะบิลลี่เอ้ยบ่แล้วหรอกไอ้บ้านะโอ้ยบ้า นาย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  อย่าหาเห็นนะพี่น้องมันบาป คุณกำลังอยู่กับพวกเราซาเล้าบันเทิงศิลป์มิติใหม่ครับ โยกไว้คนหน้าตาดี แต่รักดีไม่ใช่ดีแต่ก็ยังตาหล่ออยาก เธอเรียกจากไหน ใจร้ายที่รักกัน เจ็บใจนะที่รักมา อกหัก แต่ไม่ตายปีไหน ไม่ ใจ เจ็บไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา ขอกินเพียวเพียว ขอนะฮะสักเพียวเพียวให้น้องชายผมบิลลี่ สักหนึ่งกลม